กุ้งดองแซลมอนดองตอน4 ทุ่ม น้องคะ พี่ขอวัตถุดิบ 3 อย่างหน่อยได้ไหมคะ อะไรก็ได้เลยเหรอคะ งั้นหนูเอาเป็นแซลมอน กุ้งสาหร่ายค่ะพี่ หุยเมนูนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย เจคิดไม่ออกเลย เริ่มจากวัตถุดิบแรกแซลมอน เราก็เทลงไปเลยค่ะ วัตถุดิบที่ 2 กุ้ง ไม่กล้าเทแรงเลย วัตถุดิบอย่างสุดท้ายสาหร่าย หวานมาก น้องรอแป๊บนึงนะคะ กรอบหวานเด้งเฮียขอซีฟู้ดหน่อย
จ้ะ
มีสามีดีมันก็ดีแบบนี้แหละจ้ะ
อืม
สาหร่ายเจ๊ก็ไม่เคยกินนะเนี่ย อะไรแบบเนี้ยจุ่มลงไปเลยจ้า ราดลงไป น้ำพริกทำเองนะคะ กินคู่กับอะไรก็อร่อย เฮียหิวหรือยังคะ
หิวนานแล้วค่ะ เป็นไง work ไหมเจ๊
เลิศกราฟขอโคกให้เจ๊หน่อย <laughs> เปิดให้ด้วยได้ไหม พูดเบาทำไม มาเบล ขออีกคำดีกว่าก่อนไป กุ้งขาวเด้งๆ จะได้โปรตีนแบบครบๆ รอบหน้าอยากให้กินฮอตโตะกับอะไร เมนมาบอกเจด้วยนะคะ วันนี้กินเผื่อแล้วนะ